คลิปนี้จะพาบันทึกการตรวจรับของเข้าคลังนะคะ บันทึกการตรวจรับแล้วก็ประมวลผลรับเข้าคลัง คือว่าถ้าเราเสนอแฟ้มต่อผู้อนุมัติลงนามเสร็จแล้วเอกสารขออนุมัตินั้นจะกลับมาที่คลังเพื่อรอให้บริษัทส่งของมาให้เรานะคะ เมื่อของส่งมาเราแล้วเราจะต้องเปิดกล่องเพื่อตรวจรับพร้อมกับกรรมการนะคะ อันนั้นคือเปิดกล่องตรวจรับพร้อมกับกรรมการตรวจนับจำนวนครบตามบิลที่เขาส่งมาให้ อันนั้นเป็นส่วนของภาคปฏิบัติในส่วนของบุคคลนะคะ ส่วนในส่วนของการทำในระบบ SMO นะคะ เราบันทึกการตรวจรับเข้ามาเมนูบันทึกการตรวจรับ แล้วก็ค้นหาเลขที่ PO นะคะ ข้อมูลจะแสดงรายการในรายการที่เราซื้อใน PO ที่เราเลือกขึ้นมานะคะ ก็มี 2 รายการถูกต้องครบถ้วนตามวงเงินและจำนวนนะคะ ดูตรงปุ่ม 1 PO เท่ากับ 1 บิล ตรงนี้มันหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อของเลขที่ PO 1 PO ไปเนี่ย 2 รายการ แล้วก็บริษัทส่งของมาให้ครบ 1 บิล 1 เลขที่ใบสั่งซื้อของครบตามจำนวน เราก็สามารถรับคลิกตรงนี้เพื่อรับครั้งเดียวได้เลย เลขที่บิล 1 บิลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบริษัทแยกส่ง อาจจะส่งมาครั้งเดียว หรืออาจจะส่งมา 2 ครั้ง 3 ครั้ง ครั้งเดียวแยกเป็น 2 บิล อะไรประมาณนี้ เราก็ต้องมาเลือกรับของตรงนี้นะคะ ให้กดตรงถ่ายเอกสารเนี่ยนะคะ ก็เลือกรับกระดาษถ่ายเอกสาร A4 เนี่ยระบุวันที่ตรวจรับนะคะ วันที่ตรวจรับวันไหนสมมติว่าของเราสั่งวันที่ตรวจรับก็มาวันนั้นเลยนะคะจำนวนที่เรารับสมมติว่ามาครบตามจำนวนที่เราขอซื้อคือ 200 นะคะ ก็ 200 บรรจุ 1 รีม ราคาที่ซื้อก็ 100 บาทต่อหน่วยนะคะเลขที่ใบส่งของสมมติว่าเป็น IV 123 นะคะล็อตมีไหม ถ้ามีก็ใส่ไป ยี่ห้อมีไหม ไม่มีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ ประมาณนี้ วันหมดอายุมีไหมถ้ามีก็ไม่มีก็ไม่ใส่อะไรประมาณนี้นะ ก็กดบันทึกไป โอเคนะคะ เรียบร้อย แล้วทีนี้ในส่วนของ ดินสอนะคะ ดินสอแล้วก็ มารับเหมือนกันนะคะ ซื้อ 240 แท่ง มันก็มา 240 แท่งอยู่นะคะ ขนาดบรรจุ 1 แท่งราคา 2.15 เลขที่บิลเป็น IV 456 อะไรประมาณมันแยกเลขที่บิลมาล็อตนะคะ ยี่ห้อ วันหมดอายุมีไหม ดินสอถ้าเกิดมีวันหมดอายุ ก็ระบุไปแล้วก็กดเพิ่มนะ เสร็จแล้วมันเราลอง refresh อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าเรารับครบแล้วตามจำนวน มาแล้วเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่เนี่ย status ของแถวจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ แสดงว่าเรารับครบ นะคะ ทีนี้เราก็ต้อง กดเพื่อพิมพ์ใบตรวจรับนะคะ ให้เราเลือก check box แล้วก็กดปุ่มพิมพ์ใบตรวจรับนะคะ ลองดูนะพิมพ์ใบตรวจรับ จะสังเกตว่า เลขที่บิล มันจะ แบ่งเป็น 2 รายการให้เรา2เลขที่ให้เราแบบนี้นะคะ เรารับครบถูกต้องตามจำนวน แล้วก็ปริ้นเอกสารออกมานะคะ เพื่อให้กรรมการ ลงนามนะคะ โอเค เมื่อปริ้นเอกสารออกมาเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็กดปุ่มยืนยันการตรวจรับนะคะ โอเค กดยืนยันการตรวจรับไป ถ้าเกิดว่า PO ที่เรา รับของครบไปแล้ว มันจะหายไปจากช่อง ระบุเลขที่ PO ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมา เราต้องมาประมวลผลรับเข้าคลังนะคะระบบเจอ 1 PO ที่มีการตรวจรับแล้ว ก็ตรงนี้ก็มาทบทวนดูก็ได้นะคะว่าจะต้องการเพิ่มลดอะไรไหมลืมใส่ล็อตก็มาใส่ล็อตลืมหมดอายุก็ เปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ ถ้าทุกอย่างครบถ้วนแล้วก็มากดปุ่มยืนยันนะกดปุ่มยืนยันสีแดงตรงนี้เพื่อให้ ของที่เราตรวจรับนี้ เข้าไปในระบบคลัง เพื่อที่จะเตรียมจ่ายให้กับ หน่วยเบิกต่างๆได้นะกดปุ่มไปเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยในเรื่องของระบบเรารับของเข้าคลังแล้ว มาตรวจเช็คตรง ดูตรงนี้นะคะ ตรงใบคุมคลังนะคะใบคุมคลังเราลองเลือกรายการ ดินสอ 2B นะคะ แล้วก็กดค้นหาดู ก็จะเจอว่าดินสอ 2B ตอนที่เรายกยอดมาตอนที่เราเริ่มต้นระบบใหม่ 50 แท่ง ซื้อเมื่อกี้210 40 รวมเป็นเท่าไหร่ ดูประวัติการสั่งซื้อนะคะโอเค ก็ ประมาณนี้นะคะ